OXXI CHANNEL สนับสนุนโดยสายการบินไทยเวียตเจ็ท skyfun dot vietjetair dot com โรงแรมชฎาแอทนครในเครือชฎากรุ๊ป ไทยเวียตเจ็ทจัดโปรโมชั่น Fly Green Sale ราคารวมเริ่มต้น สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทต่อเที่ยว สายการบินไทยเวียตเจ็ทสายการบินต้นทุนต่ำที่มีเที่ยวบินมากที่สุดในประเทศ จัดโปรโมชั่น Fly Green Sale ราคารวมเริ่มต้น สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาทต่อเที่ยว ตั๋วโดยสาร Eco ถือกระเป๋าขึ้นเครื่องได้ เจ็ด กิโลกรัม โปรโมชั่นพิเศษทุกเส้นทางภายในประเทศ สุวรรณภูมิเชียงใหม่ เชียงราย ภูเก็ต กระบี่ หาดใหญ่ นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี อุดรธานี ขอนแก่น และอุบลราชธานี เส้นทางข้ามภาคระหว่างภูเก็ต เชียงใหม่ เชียงราย และเชียงรายหาดใหญ่ เปิดจอง สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใช้เดินทาง หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิกจองได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เวียตเจ็ทแอร์ ดอท คอม เงื่อนไขเป็นไปตามที่สายการบินกำหนด ที่นั่งมีจำนวนจำกัด และอาจไม่มีให้บริการในบางเที่ยวบิน ราคาโปรโมชั่นอาจถูกจำหน่ายหมดก่อนสิ้นสุดช่วงเวลาการจอง สนับสนุนข่าวโดยสายการบินไทยเวียตเจ็ท skyfun dot vietjetair dot com โรงแรมชฎาแอทนครในเครือชฎากรุ๊ปสำนักงานจัดหางานจังหวัดนครศรีธรรมราช